ไฮ่สุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือแปลงสุดท้ายแล้วจ้า ส่ำแลงงามแลง ตอนนี้เวลาสี่โมงแล้วนะคะ
นั่นนั่นนั่น
แก้เวลาพอดี
ไปเด้อ
เร่งมือเร่งมือ
แปลงสุดท้ายจ้า
ไม่สิบ่ทันเลขเด้อพวก
สิบ่ทันซื้อเลขล่าสุด
นี่นั่นไปนั่นไปสามโมงสี่โมงจีแล้ว
<laughs> ปันน่ะขี้โม้พี่น้องสิแล้วแต่เที่ยงผู้ใด
เหลือให้น้อยเลยเนาะ
แล้วคาบเช้าผู้ใดชุเพิ่นขี้โม้นะ
เหลือให้น้อยหนึ่งเฮ้ย
เที่ยง
สองให้น้อยเพราะว่าคาบหนึ่ง
<laughs> สุดท้ายก็ค่ำคือเก่า แดดส่องพี่น้อง
เนาะ
แปลงสุดท้ายแล้วจ้า แล้วพี่น้องเอ้ยสำเร็จเสร็จสิ้นภายในมื้อเดียว จักคนบ่
ให้ใหญ่กันเละเหลือแต่ให้น้อย
สอง สี่หกคนพี่น้อง เออปานีบ่ได้ลงมาเออปานีพักผ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเอาลูกเอาหลาน เฮาก็ลุย บรรยากาศดีพี่น้องลงมายามมื้อแลงผัด ฮ้อนแฮงๆ ตอนนี้ค่ำแล้วก็เริ่มเย็นแล้วพี่น้องเอ้ย
แล้วสามเถื่อโพดแปลงนี่แปลงเดียวมัน
แปลงสุดท้ายแล้ววันนี้
มันก็วนลิดนะว่ากินแต่
กินแต่เช้าแต่บ้านนี้บ่
กินแต่คืนนี่
เออ มันอยากมันดีอยู่บ่ได้เวียกยังนอก
ยาแล้ว
เออ
จับไปก่อนก็บ่ได้คนก็ได้
แล้วคือไล่ปานนี้ก็ปลูกว่าขึ้นแล้วให้
แป้งเกินแป้งนี่นะ
อืม เกินหมู่เลย ที่สุดในโลกเลย
เดี๋ยว
เป็นแบบนี้นี่เบิดเธอบ่ได้กิน
มันเป็นหัวละสิดกกระโมกก็ว่าจ้ะ
อืม แต่ว่านี่แหละ
มันมักมันยุมันยะ
อืม
บ่เด้อถ้าดิน ที่แบบนี้นะ
บ่หัวกันเรื่องบ่
งามดอก
ก็เบิ่งไงว่าต้นมันออกบ่ขึ้น
ดินแห้งก็งามดินมัน
ดินมันเปียก
เห็นบ่ ดินมันยังชุ่มอยู่
มันก็ยังสุ่ม อยู่เดือนหนึ่งยังสุ่ม
ครับ
น้ำหูมันแห้งหมดเลย
อืม
เพิ่นเป็นผู้ชายก็ตั้งกันอยู่
แต่ก็ยังแห้งอยู่อยู่ ของข่อยจังนั้นนี่ดอกแต่ว่าใครแต่ข่อยไปซับก่อนมันน่ะมันแห้ง
มันก็ทับก็งามดอกมันก็ดี
มันได้บ่อยซับไปก็งามหั่นน่ะตะกี้เหลืองคือกัน มันจะอันน้ำคำ
อืม อืม โอ้ยจะเป็นแพงกัน
หลายอย่าง
อืมบ่หลายปานนี้ดอก
ไม่ใช่ซื้อกับแป้งหนึ่งกับแป้งหนึ่งเป็นสอง มือหนึ่งนะ
อืม
สองมือ คงจะไปห้องยาวเนาะ อยู่ที่ได้ร้ายแล้วอยู่แต่ละมือมันดูที่ถามมาแล้วแล้วบ่ยัง อยู่แต่ละมือแป้งสองแป้ง
เกี่ยวก้านเพื่อจะจ้างเขาจ้างแล้วเขาบ่มีเงินเขาจะไปกินเขาจ้าง
อยู่เงินเนาะ
อืม
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนะ แล้ว
มีธรรมะเขา ประตูคือบอกว่าจ้างนี่คือ
เขาเกี่ยวเองมาจะจ้าจ้างหมู่ก็ว่า
อืมกูได้อยู่ได้เงินได้เงินไทยกับปากถ้าไทยกับปากก็บ่ซ้ำตัวไปรับจ้างมันเขาอยู่ก็ดี หาที่พัน
กลัวไปเลย กลัวก็รับจ้างเลยเด้ รับจ้างมันก็
พอแล้วอัน
สองร้อยกับแสน
จะให้แล้วว่าหวาน
สามร้อย สองร้อยไปเนาะ
อายุบ่มีเวียกเฮ็ดจะคือไปซ้อมกินมึงเว้าอยากว่าอยากให้ได้เองก็ดี จักสิไปซ้อมให้กินหมู่บอกไปหาเนาะเฒ่า บ่แม่นเอ้ยไปน้องเฮาบ่สิอยู่ซะบ่ อือไปเล็กโตกับไก่เฮาบ่ใช่ ขนาดนั้น ลงมาถึกที่ท่านได้ยากก็ยังยายเทินก็มีชื่ออย่างนั้น เขาเห็นเขาก็ถามหาเลยไปรับจ้างบ่อายเขา
บ่แม่นประเทศโคตรนึงนี่เนาะ
เออหันก็โคตรนึงว่าเฮือนเขาอีแต้วอีกดิ ที่ว่าจะได้ค่ะเขาเพิ่นมาบอกเขาบ่บอกกูก็ไปได้ อืม สองสามแล้วสิป้าบ่เป็นหรอวะนะหุย น้ำมื้อเช้าเองว่าบ่ได้ไปเพิ่น
นอนก่อนนอนก่อน <laughs> แล้วเลยพี่น้อง
คนก็ดีอยากนอนเอง
เรียบร้อยจ้า
บัดพวนแล้วเลี้ยวบางแนวสดินน่ะงามไหลบาง
สำเร็จเสร็จสิ้น
แล้วเลย
เออ ว่าบัดพวนแล้วเลี้ยวบางงามงาม
แล้ว ภายในหนึ่งวันหนึ่งมื้อลุย
คนแต่งเลยผู้ได้บ่แต่งกับบ่งาม
จนแล้วพี่น้องเอ้ย พาวเห็ดพาวแล้วไปหาเห็ดเวียงแนวใหม
อย่าเว้าเด้อ่ เฮาได้ยินยายใบเว้านะงาแต่งปานใดก็บ่งามนะคนมันบ่งาม
บรรยากาศ น่ะ
บ้าสั่น
มึงอย่ามาว่า
ตะเวน
เฮาน่ะเถียงนะเฮาน่ะ
กูเฒ่าจะตายกูแต่งกูก็ยังงาม
เพราะว่า
ถ้าบ่จะแต่งสิได้ป้าไว้ยังสิได้
นะ <laughs> ล่าสุด
บอกตัวเอง
กำลังสิเว้า
<laughs> คนขี้ร้ายกันแต่งก็งามบ่
คันบ่แต่งแห้งขี้ขี้ไล่กว่านี้
อ้าว ไก่งามอย่างคนคนงามอย่างแตง
อืม ไก่งามย้อนคนคนงามย้อนแต่งพี่น้องจ้า
เฮาก็เลยว่าว่าโอ๊ยถ้าบ่แต่งแห่งปันชบเป็นคนตายว่ะ
จักเว้าพากันเว้าพื้นอีหยังบัด เออถ้าสติกขาวหน่อยหนึ่งก็ยังคือเลยเนาะ
ติ๊กแห่งงามไปเลย
เห็นบ่เนาะป้าแก้วเฮ้ยเฮ้ยแม่สินบ่คนตายเขาว่ะ
<laughs> ถ้าสติกขาวหน่อยหนึ่งก็ยังมีสีสันโหลด
เบิ่งสิได้ก็งามก็ดอกกระเดียที่ฉันแต่งซบแดงเขาบ่
ไม่ใช่แก้วแห้งงามผู้
บ่ได้เว้าแม่ยังงาม งูก็ยังเงื้องหางจะขี่
ไปขึ้นพี่น้อง
คนเฮาก็เงื้องหาง
เกินเมื่อส่งแล้วก็จะออกมาคือเก่าเมื่ออัน
ไป เจ้า
ฉีดยามากันข้าวโพด
อ่าสุด
สวยงามตา
สุดยอดเลยพี่น้องบรรยากาศนะแบบ
ไปคุณพี่น้องครับ
ทง ทงหมักถั่วดินสีเขียวๆตอบกับแสงแดด บรรยากาศดี บ้านเฮากะส่ำบ้านเฮานี่แหละเนาะพี่น้องเอ้ยความสุข กะส่ำบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละจ้าพุ่นน่ะสวนหมักถั่วดินเขียว พรวนดินแล้วแล้วบัดนี้กะมีแต่ ปล่อยน้ำลงแล้วกะ ก็งามเลยพี่น้องเอ้ยปุ๋ยก็ใส่แล้วเนาะ แต่งน้ำลงมันก็ได้กินผุ่นกินหยังกะ สัตว์ขึ้นวือๆพุ่นแหละบัดนี้ แล้วสำเร็จเสร็จสิ้นครั้งนี้จะเป็นของแม่แก้วเพิ่นเสียแล้วแล้วตั้งแต่หลายมือขึ้นหลังพุ่นแหละพี่น้องเพิ่นเฮ็ดไผเฮ็ดมันเด้เฮ็ดซอยกันอยู่นะคะเป็นพูดไผพูดมันหั้นนะ ตัวนี้เป็นของไอ้บางของไอ้ปานี ตัวนี้ของแม่แก้วเพิ่นแบบแยกส่วนกันหั้นนะบัดบัดขายกับส่วนของไผของมันหั้นเด้ ลองเบิ่งหั้นเด้แต่ละปีนั้นขายแล้วก็ปันกัน ปีนี้นะให้ไผให้มันว่าซั่น ค่ำแล้วพี่น้องประมาณเวลาประมาณสี่โมงปลายตอนนี้เฮาก็สิเมื่อแล้วจ้า มื้อนี้ก็เป็นวันตลาดเนาะสิเมื่อแวเบิ่งกับข้าวแนวอยู่แนวกิน น้องมะนาวกับลินทาอยู่เทิงกับป้าเพิ่น โอเคจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ดาวก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเขาเบิ่งเขาส้มคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายเด้อจ้าบ๊ายบาย